สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแบบบอกกิจกรรมใหม่เนาะว่าแบบปรับลดตัวของวิวเนาะให้แบบหมื่นวิวก็พอละอ่ะแล้วก็ไลค์แล้วก็คอมเมนต์เนาะว่า cnxhoopselite ในด้านล่างคลิปเนาะอ่ะแล้วก็กดไลค์คลิปให้ด้วย ถ้าครบ หมื่น วิว แล้วก็ หมื่น ไลค์เนาะเราก็จะแจกรองเท้าที่เรากำลังรีวิวอยู่ ซึ่งเราจะสุ่มภายใต้คอมเมนต์เนาะที่คอมเมนต์ว่า cnxhoopselite เนาะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมกิจกรรมดีๆของทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ ที ที Basketball Shoe Review แล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีรองเท้าบาสเกตบอลเนาะในตัวของ Skechers ซึ่ง Skechers Line เนี่ยจะถูกเรียกในบาสเกตบอลว่า SKX ซึ่งในตัวที่เรารีวิวไปแล้วก็จะมี Nexus ศูนย์หนึ่ง Razer Gift แล้วตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมในการใส่ มาอย่างยาวนานเนาะประมาณ สอง ปีได้ละ ก็คือตัวของ SKX Force Low ซึ่งตัวนี้จะมีคนใส่อยู่ประมาณ สี่ คนด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง โอ จี Anunoby สอง Joel Embiid สาม เป็น Julius Randle แล้วก็ สี่ ก็จะเป็นตัวของ Norman Powell ก็จะเจอตัวของคนที่ใส่ Skechers เนี่ยค่อนข้างเยอะละตอนนี้ไม่ได้แบบใส่น้อยละ แต่เท่าที่ผมทำการรีวิวมาเนี่ย performance มันก็จะแปลกๆหน่อยนะสำหรับตัวของ Skechers เนาะที่ผมรีวิวมาไปสองตัวละ performance ของ Skechers Float จะเป็นยังไง มารับชมได้เลยครับ ในส่วนแรกของการรีวิวก็จะเป็นส่วนของ traction หรือระบบยึดเกาะของเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งระบบของยึดเกาะของเท้าคู่นี้เป็นลาย multi direction pattern เนาะเราก็จะเห็นเป็นกลมๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายตรงๆหน่อย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าตัวของ traction pattern เนี่ยมันก็จะมีความกลมๆตรงๆตัวนี้จะเป็นกลมๆ อันนี้จะเป็นตรงๆซึ่งมันก็จะผสมกันเป็น multi direction pattern ที่ทำหน้าที่ยึดเกาะได้ดีใน indoor แต่ outdoor เนี่ยมีความลื่นค่อนข้างสูงเลย เพราะว่ามันเป็นยางของ Goodyear ซึ่ง Goodyear จะเป็นตัวของยางที่ทำออกมาให้ performance ส่วนใหญ่ใช้ใน indoor มากกว่าสำหรับที่ผมทำทำรีวิว SKX มาไม่ไม่ว่าจะ Laser Gift หรือว่า Nexus ศูนย์หนึ่ง ผมก็คิดว่ามันควรใส่ใน indoor มากกว่า outdoor ซึ่งพอผมได้รีวิวตัวของ Force Low มาเนี่ย ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันก็ควรใส่ indoor ไม่ควรใส่ outdoor เลย เพราะผมเล่นทั้ง indoor และ outdoor ในตัวของพอไปเล่น outdoor เนี่ยมันเกิด damage ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตัวของ traction ในส่วนของหน้าเท้า ทั้ง crossover ตรงนี้แล้วก็ส้นเท้าที่ใช้ในการหมุนตัวตรงนี้เนาะ มันก็จะเกิด damage ค่อนข้างเยอะมากสำหรับการใส่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ควรเกิดขึ้นสำหรับ รองเท้าบาสเนาะที่มันต้องมีความคงทนในส่วนของของ traction เนาะในคะแนนของ traction ของรองเท้าคู่เนี่ย ผมจะให้อยู่ที่สามเต็มห้าครับผม ในส่วนที่สองของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของระบบรองรับแรงกระแทกหรือว่า cushion ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่ง cushion ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Hyper Burst Pro เขาได้บอกไว้ใน insole ด้วยเนาะว่า insole เขาก็ใช้เป็น Hyper Burst เหมือนกัน ซึ่ง Hyper Burst ก็จะหน้าตาประมาณนี้ เป็นโฟมสีฟ้าๆนุ่มๆ เด้งๆ นิดนึง แต่ insole เนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากนะ เป็น insole ที่มีความเด้งค่อนข้างสูงเลย แต่พอเป็น มันอยู่ในตัวของ midsole หรือว่ารองเท้าแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแข็งกระด้าง แล้วก็ ไม่ค่อยที่จะ responsive เราเท่าไหร่สำหรับพอมันอยู่ใน midsole เนาะเพราะว่าตัวของ อ่า Hyper Burst เนี่ยมันจะอยู่ข้างในเป็นสีดำๆเงาๆอยู่ เพราะว่า Hyper Burst เนี่ยมันต้องเป็นสีเงาๆแบบนี้ อือฮึแล้วก็โดน อี วี เอ ของ ตัว Skechers ครอบอยู่ ซึ่ง อี วี เอ ตัวนี้มันจะมีความค่อนข้างแน่นตันๆ แต่ว่าพอมันครอบเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อการที่เราจะ ให้มันเป็น Impact Protection เนาะ เพราะ Impact Protection เนี่ยมันต้องอยู่ข้างใน ซึ่งข้างในคือ Hyper Burst Pro แล้วมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย responsive เท่าไหร่ และรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครเนาะ ก็เหมาะกับตัวของ Center กับ Power Forward เนาะที่ต้องการความมั่นคง ความแข็งแรง เพราะมันไม่ค่อย responsive เท่าไหร่ มันลงไปแล้วนุ่ม ลงไปแล้วอยู่กับนิ่งกับที่ ลงไปแล้วแบบ ไม่มีอาการพลิกอาการจม แสดงว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ มีน้ำหนักหรือว่ามีแรงค่อนข้างที่จะสูง อ่า แล้วก็ มีการที่เคลื่อนที่เนี่ยน้อย เพราะว่าตัวของ traction เนี่ยแทบที่จะ อ่า ไม่ค่อยทนเลย มันก็เลยเหมาะสำหรับการเคลื่อนที่น้อย ทำให้ cushion เนี่ยออกแบบมาตันๆหน่อย นุ่มๆหน่อย แข็งแรงหน่อย มั่นคงหน่อย เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับ center กับ power forward ซึ่ง cushion ของรองเท้าคู่นี้ผมให้อยู่ที่สามเต็มห้าครับผม ในส่วนที่สามของการรีวิวนะครับก็จะเป็นส่วนของ looking แล้วก็ material นะครับ เรามาดูข้างเท้าด้านนอกกันเลย หน้าเท้าครับ ข้างเท้าด้านใน แล้วก็ส้นเท้าครับ Skechers รุ่นนี้จะออกมาเป็นตัวของสอง material ที่แบ่งกันอย่างชัดเจนเนาะ ก็จะเป็นส่วน part นี้ก็จะเป็นส่วนของ Engineer Mesh ที่ค่อนข้างบาง มีอาการระบายอากาศดี เชิงหน้าเท้าก็จะเป็น mesh ที่ค่อนข้างที่จะเพิ่มความคงทน สานให้มันแน่นขึ้น ทำให้ตัวของหน้าเท้าเนี่ยมีความคงทนมากกว่ากลางเท้า ซึ่งการระบายอากาศของหน้าเท้าเนี่ยก็จะน้อยกว่าข้างเท้าด้านในและด้านนอก ทำให้ตัวของการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ดีไซน์ก็สวยดีสำหรับผมนะสำหรับ Material ที่ให้มาก็ถือว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เกินราคามานิดนึงสำหรับผมนะ อ่าเพราะว่ารองเท้าคู่นี้มันค่อนข้างที่จะ ราคาแรงนิดนึงไม่ได้แบบ ราคากลางๆ เหมือนกับรองเท้าแบรนด์จีนเนาะ น่าจะ feel เดียวกับตัวของ Reebok ที่ราคาค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับตัวของ Material เนาะ โดยที่ Looking at Material เนี่ยผมให้อยู่ที่ สามเต็มห้าครับผม ในส่วนสุดท้ายของการรีวิวนะก็จะเป็นส่วนของ Lockdown แล้วก็ Sizing นะครับ ในส่วนของ Lockdown เนี่ยก็จะเป็นรูรอยเชือกปกติเลย เหมือนกับรองเท้าทั่วไป ทำให้คู่นี้ผมไม่ได้ว้าวสำหรับตัวของ Lockdown เท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ล็อกดาวน์เหมือนกับ รองเท้าปกติทุกตัว แถมบางทีถ้าเรารัดไม่แน่นเนี่ยมีอาการส้นยกอีกต่างหาก เพราะว่าตัวของบุโฟมมาเนี่ยมันไม่ได้โอบรัดของ เอ็น ร้อย Y ได้ดี เพราะว่ามันบุนวมเท่ากันทั้งแผ่น มันไม่มีตัวไหนหนาหนากว่าตัวไหน บางกว่า มันทำให้เกิดอาการส้นยกได้ เพราะ curve shape มันกว้างมาก ตรงนี้เนาะอือฮึ แล้วก็ ในส่วนของ support เนาะก็จะมี torsion support ที่อยู่ตรงนี้ ด้านบน top load เป็น ที พี ยู ทำให้ป้องกันอาการบิดของเท้าได้ แล้วก็ตัวของ heel counter ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ว่าก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำให้มีอาการส้นยกเกิดขึ้น แล้วก็ในส่วนของ Sizing ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับตัวของ Skechers Brand เนาะ ซึ่ง Skechers Brand เนี่ยไม่ค่อยทำตัวไซส์ สี่สิบหก อี ยู มาเท่าไหร่ หรือว่า สิบสอง ยู เอส อ่า ส่วนใหญ่มันจะตันที่ สี่สิบห้า อี ยู เป็นส่วนใหญ่ เช่น SKX Nexus ศูนย์หนึ่ง ที่เราได้ทำไป มันก็ตัน สี่สิบห้า ผมก็ใส่แบบ ไม่ค่อยสนุกในการรีวิวเท่าไหร่ SKX Ray Skip ก็เป็น สี่สิบห้า เหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยสนุกกับการรีวิวเท่าไหร่ แต่พอมาตัวนี้มันมี สี่สิบหก อี ยู มาพอดี ผมก็เลยใส่ ได้ค่อนข้างกำลังดีเลย ผมคิดว่า เออ รองเท้ามันก็พอมี สี่สิบหก แล้วมันก็ ทำให้ผมใส่สนุกขึ้น โอเคขึ้น แต่ว่า เทคโนโลยีมันอาจจะยังไม่ว้าวเท่ากับตัวของ อ่ารองเท้าบาสยี่ห้ออื่นๆเนาะ ซึ่งในส่วนของล็อกดาวน์กับ sizing เนี่ยมันไม่มีปัญหาเลย ในส่วนของ sizing เนาะแต่ล็อกดาวน์เนี่ยมีปัญหาอยู่ในอาการส้นยก โดยคะแนนที่ผมจะให้เนี่ยมีอยู่ที่สามทับห้าครับผม ในส่วนสรุปของรองเท้าคู่นี้นะครับ traction ก็ถือว่าดีเลย แต่ความคงทนเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อือฮึ แล้วก็ในส่วนของ cushion เนี่ย insole ทำออกมาได้ดีเลย มีความนุ่มค่อนข้างสูง แต่ว่าพอมันอยู่ในรองเท้าแล้วเนี่ย มันรู้สึกแปลกๆ ตันๆ ไปนิดนึง อือฮึ แล้วก็ในส่วนของ looking and material ผมก็คิดว่า material เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแพงไปสำหรับรองเท้าราคาประมาณนี้เนาะ ผมเลยให้ คะแนนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดีไซน์ก็กลางๆ ไม่ได้สวยอะไร ว้าวอะไรมากมาย แล้วก็ในส่วนของ ล็อกดาวน์ sizing เนาะ sizing ไม่มีปัญหาเลย ใส่เหมือนกับ Nike ได้เลย เท้าเท้าแคบ เท้าบาน เท้าปกติเนี่ย ใส่ ตรงไซส์ได้เลย เพราะว่าตัวของหน้าเท้าเนี่ย ผมว่ามันรับกับทุกทรงเท้าเลย อือฮึ แล้วก็ในส่วนของ ล็อกดาวน์เนี่ยมันมีปัญหาเนาะตรง curve shape ของ heel counter ที่มันบุโฟมมา มันมีขนาดเท่ากันจนเกินไป แล้วพอเรามัดเชือกไม่แน่นเนี่ยส้นมันจะยกได้ อ่านี่เป็นอาการที่ผมเจอเนาะในการใส่ คู่นี้มาประมาณ ห้าถึงหก วัน อือฮึ โดยที่ ราคาของรองเท้าคู่นี้เนาะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท สามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ